สังเกตไหมว่า ยิ่งคุณพยายามทำให้ชีวิตง่ายขึ้นเท่าไหร่ เหมือนความเหนื่อย มันกลับเดินเข้ามาหาคุณเร็วกว่าเสมอ เหมือนคุณต้องแก้เรื่องเดิมซ้ำๆ เหมือนมีอะไรบางอย่างคอยดึงคุณกลับไปสู่ความวุ่นวาย ทั้งที่ในใจคุณโหยหาความเรียบง่าย ความเบาสบาย ความสงบที่คุณแทบไม่เคยได้จับต้องเลย แล้วเคยไหมที่คุณถามตัวเองว่าทำไมชีวิตคนอื่นดูง่ายจัง แต่ชีวิตคุณต้องเหนื่อยก่อนเสมอ เหมือนความเหนื่อยเป็นของที่ติดมาพร้อมตัวคุณตั้งแต่เกิด อินอยากบอกคุณด้วยความอ่อนโยนที่สุดนะ การที่คุณดึงดูดความเหนื่อยมากกว่าความง่าย ไม่ใช่เพราะคุณไม่มีค่า ไม่ใช่เพราะคุณไม่คู่ควรกับชีวิตดีๆ และไม่ใช่เพราะโลกใจร้ายกับคุณ แต่เพราะลึกๆในตัวคุณ คุณยังเชื่อว่าความเหนื่อยคือราคาที่ต้องจ่าย ก่อนที่จะได้สิ่งดีๆ คุณเชื่อว่าถ้าไม่เหนื่อย คุณไม่คู่ควร คุณเชื่อว่าความสำเร็จต้องแลกด้วยความทุกข์ก่อนเสมอ คุณเชื่อว่าคุณต้องทำทุกอย่างเอง ต้องแบกทุกอย่างไว้คนเดียว ต้องพิสูจน์ ต้องเหมาะสม ต้องอดทน และต้องเข้มแข็งให้มากกว่าคนอื่นหลายเท่า นี่คือความเชื่อที่ฝังลึกในใจ จนทำให้คุณดึงดูดความเหนื่อยให้เข้ามาแทนความง่าย ที่คุณปรารถนามาตลอดชีวิต ลองฟังอินให้ดีนะ ความต่างมันอยู่ตรงนี้ คนส่วนใหญ่เชื่อว่า ความเหนื่อยคือผลลัพธ์ของสถานการณ์ แต่สิ่งที่อินจะพาคุณเห็นวันนี้คือมุมใหม่ที่เบากว่านั้นมาก ความเหนื่อยในชีวิตคุณไม่ได้มาจากภายนอก แต่เกิดจากพลังงานภายในที่คุณไม่เคยรู้ว่ากำลังทำงานอย่างเงียบๆ คุณบอกตัวเองว่าอยากมีชีวิตที่เรียบง่าย แต่หัวใจลึกๆของคุณกลับคุ้นชินกับความยาก ความหนัก ความรับผิดชอบที่มากเกินตัว ความพยายามเกินเหตุ คุณจึงดึงดูดเหตุการณ์ที่ทำให้คุณต้องลงแรงเสมอ อินอยากให้คุณอยู่กับอินตรงนี้ก่อน ไม่ต้องรีบแก้ ไม่ต้องรีบปฏิเสธตัวเอง ไม่ต้องรีบสรุปอะไร แค่มองชีวิตตัวเองแบบที่ไม่เคยมองมาก่อน แล้วถามว่าถ้าชีวิตคุณเหนื่อยมาตลอด อะไรคือจุดเริ่มต้นของมันจริง ๆ คุณเหนื่อยเพราะชีวิตมันยาก หรือคุณเหนื่อยเพราะคุณถูกฝึกให้คิดว่า อะไรที่ง่าย มันไม่เหมาะกับคุณ คนจำนวนมากไม่รู้เลยว่าตัวเองเชื่อแบบนี้มาตลอด เพราะการถูกสอนให้พยายามมากๆ ตั้งใจมากๆ ทุ่มสุดตัว กลายเป็นความจริงที่คุณคิดว่าเป็นเรื่องปกติ แต่ผลข้างเคียงคือใจของคุณไม่เคยรู้สึกสมควรได้รับอะไรที่ง่าย จริงๆ คุณอาจต้องการความรักที่ไม่ซับซ้อน แต่คุณกลับเจอความสัมพันธ์ที่ต้องเหนื่อยจนหมดแรง คุณต้องการโอกาสที่ไหลเข้ามาง่าย ๆ แต่คุณกลับเจองานที่ต้องทำแทนคนอื่นเสมอ คุณต้องการชีวิตที่เรียบง่าย แต่คุณกลับเจอภาระใหม่เข้ามาไม่หยุด เหมือนจักรวาลกำลังส่งสัญญาณบางอย่างที่คุณยังไม่เคยตีความออก ความต้องการลึกๆของคุณจริง ๆ คืออะไร คุณไม่ได้ต้องการเงินจำนวนมากเท่าที่คุณคิด แต่คุณอยากได้ชีวิตที่ไม่ต้องกังวลกับทุกบาทที่ใช้ คุณไม่ได้ต้องการผู้คนมากมาย แต่คุณอยากมีคนที่เข้าใจคุณโดยไม่ต้องอธิบาย คุณไม่ได้ต้องการโลกที่สมบูรณ์แบบ แต่คุณอยากมีพื้นที่ในชีวิตที่คุณไม่ต้องเข้มแข็งตลอดเวลา คุณอยากมีชีวิตที่คุณสามารถวางใจได้ว่า ทุกอย่างมันจะง่ายขึ้นทีละน้อย โดยไม่ต้องกลัวว่ามันจะพังเพราะคุณชินกับความเหนื่อยเกินไป ความต้องการที่แท้จริงของคุณคือการได้ใช้ชีวิตแบบที่ไม่ต้องตามแก้ปัญหาที่ไม่ได้เกิดจากคุณ คุณอยากมีลมหายใจที่ไม่ต้องเร่งรัด อยากมีวันธรรมดาวันหนึ่งที่ไม่ต้องกังวล อยากมีช่วงเวลาที่ความง่ายกลายเป็นเรื่องปกติ ไม่ใช่ของหรูหราที่คุณรู้สึกว่าไม่คู่ควร แล้วแต่อะไรที่ขวางคุณอยู่ตรงนี้ ทำไมความเหนื่อยถึงยังตามคุณทันทุกที่ อินจะบอกความจริงที่อาจทำให้คุณนิ่งไปชั่วครู่ ความเหนื่อยไม่ได้ไล่ตามคุณ คุณต่างหากที่เป็นคนดึงมันเข้ามา เพราะความเชื่อเก่าๆ ที่คุณกอดไว้แน่นจนไม่รู้ตัวทำให้คุณเดินเข้าไปหาสิ่งที่ซับซ้อน เลือกคนที่ยาก เลือกงานที่หนัก เลือกความสัมพันธ์ที่ต้องพิสูจน์ตัวเอง เลือกเส้นทางที่เต็มไปด้วยอุปสรรค เพราะลึกๆจิตของคุณยังแบกความเชื่อว่า ของที่ง่ายมันไม่ใช่ของเรา นี่คือรากของความเหนื่อยทั้งหมดที่คุณเจอในชีวิต ความขัดแย้งแท้จริงที่เกิดขึ้นในตัวคุณคือคุณอยากมีชีวิตที่ง่าย แต่คุณเลือกตามความคุ้นเคย ไม่ใช่ตามความต้องการ คุณอยากมีความรักที่สบาย แต่คุณดึงดูดคนที่ต้องการให้คุณเสียสละตลอดเวลา คุณอยากมีงานที่สมดุล แต่คุณดึงดูดหน้าที่ที่ไม่มีใครอยากทำ คุณอยากมีความสุขที่เรียบง่าย แต่คุณกลับไปอยู่ในพื้นที่ที่เต็มไปด้วยเสียงกดดัน เสียงตำหนิ เสียงที่ทำให้คุณรู้สึกว่าต้องแบกมากกว่าใคร ความเหนื่อยในชีวิตคุณจึงไม่ใช่บทลงโทษ แต่มันเป็นเส้นทางที่จิตใต้สำนึกของคุณเลือก เพราะมันเชื่อว่าความเหนื่อยคือของจริง ส่วนความง่ายคือของปลอม เสียงนี้ฝังอยู่ในตัวคุณมานานจนคุณไม่รู้ว่ามันเป็นเสียงของความกลัว ไม่ใช่เสียงของความจริง แต่เมื่อคุณเริ่มมองเห็นมัน เมื่อคุณเริ่มตั้งคำถามใหม่กับชีวิต คุณจะเริ่มรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงแบบที่คุณไม่ต้องออกแรงมากเลย การเปลี่ยนแปลงจริง ๆ เริ่มตอนที่คุณยอมรับว่า คุณเหนื่อยมานานพอแล้ว คุณไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ค่าใคร คุณไม่จำเป็นต้องแข็งแรงตลอดไป คุณไม่จำเป็นต้องไล่ตามความสำเร็จในแบบที่คนอื่นคาดหวัง คุณเริ่มรู้สึกว่า ฉันอยากมีชีวิตที่ง่ายขึ้น แล้วมันไม่ผิดเลยที่ฉันอยากได้แบบนั้น เมื่อคุณคิดแบบนี้ความเหนื่อยในชีวิตคุณจะเริ่มลดลงทันที แม้คุณยังไม่เห็นผลชัดเจน คุณจะเริ่มปิดประตูให้กับคนที่ดึงพลังคุณออกไปโดยไม่รู้ตัว คุณจะเริ่มเลือกงานที่ไม่กินตัวเอง คุณจะเริ่มตัดสินใจแบบที่ให้ค่าความสงบมากกว่าความสำเร็จ คุณจะเริ่มฟังหัวใจมากกว่าฟังเสียงคนนอก คุณจะเริ่มเดินตามความรู้สึกง่าย ๆ ไม่ใช่ความฝืนแบบเดิม และเมื่อภายในคุณเริ่มเปลี่ยน ความง่ายจะเริ่มดึงดูดเข้ามาทีละนิด เหมือนชีวิตเริ่มผ่อนแรงให้คุณ สิ่งที่เคยซับซ้อนจะคลี่คลายโดยไม่ต้องแก้อะไรเยอะ คนบางคนที่เคยทำให้คุณเหนื่อยจะเริ่มหายไปจากภาพรวมของชีวิต เหมือนจักรวาลกำลังจัดระเบียบใหม่ให้คุณ หันหน้าเข้าหาความง่ายมากขึ้น และหันหลังให้กับความเหนื่อยที่คุณไม่จำเป็นต้องรับอีกต่อไป นี่คือจุดเริ่มต้นของผลลัพธ์จริง ๆ คุณจะเริ่มมองเห็นความง่ายที่คุณไม่เคยเชื่อว่ามันเป็นไปได้ คุณจะเริ่มใช้ชีวิตโดยไม่ต้องแก้ทุกอย่าง คุณจะเริ่มรู้สึกว่าโลกไม่ได้มอบความท้าทายมาให้คุณตลอดเวลาเหมือนเมื่อก่อน คุณจะเริ่มสัมผัสความสบายใจที่คุณไม่เคยได้พัก คุณจะเริ่มเห็นเส้นทางที่ชัดขึ้นกว่าที่เคย และคุณจะเริ่มเชื่อว่า บางทีความง่ายมันอาจเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับฉันก็ได้ แต่สิ่งที่ลึกที่สุดคือคุณจะเริ่มมองตัวเองด้วยสายตาใหม่ สายตาที่ไม่ได้มองว่าคุณต้องพยายามจนหมดแรง แต่เป็นสายตาที่มองว่าคุณคู่ควรกับชีวิตที่ไม่ต้องเหนื่อยเกินจำเป็น คุณจะเริ่มเชื่อว่า คุณไม่จำเป็นต้องเป็นคนเก่งที่สุด ไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่แบกทุกอย่าง ไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่ทนทุกอย่างเพื่อให้ทุกคนรอดไป ถ้าคุณเหนื่อย นั่นไม่ใช่คำพิสูจน์ว่าคุณเข้มแข็ง แต่เป็นสัญญาณว่า คุณถึงเวลาหยุดเชื่อเรื่องเก่าๆ ที่ทำให้คุณเลือกชีวิตที่หนักเกินไปแล้ว อินอยากบอกคุณด้วยหัวใจว่าความง่ายไม่ใช่ของฟุ่มเฟือย ความง่ายไม่ใช่รางวัล ความง่ายไม่ใช่ของที่ต้องแลกด้วยความเจ็บ ความง่ายเป็นธรรมชาติของชีวิต ถ้าคุณยอมให้มันเข้ามา แล้วคุณไม่ต้องกลัวว่าอะไรจะพัง เพราะความจริงคือชีวิตที่ยากต่างหากที่ทำให้คุณพังมาตลอด แต่คุณไม่เคยยอมรับเพราะคิดว่ามันเป็นภาระที่คุณต้องแบกเพื่อพิสูจน์อะไรบางอย่าง คุณไม่ต้องพิสูจน์อะไรอีกต่อไปแล้ว คุณคู่ควรกับความง่ายตั้งแต่แรก เพียงแต่หัวใจของคุณถูกสอนให้เชื่อว่า ความเหนื่อยคือของจริง และความง่ายคือของปลอม แต่วันนี้คุณเริ่มรู้แล้วว่า มันไม่เป็นแบบนั้นอีกต่อไป คุณอาจสังเกตเห็นบางอย่างในชีวิตตอนนี้แบบที่คุณไม่เคยทันได้มองมาก่อน ว่าความเหนื่อยมันไม่ได้เกิดขึ้นเพราะคุณเลือก แต่เกิดเพราะความเชื่อเก่าๆ มันเลือกแทนคุณมาตลอด ความเชื่อที่บอกว่าถ้าง่าย มันต้องมีอะไรผิดปกติ ถ้าง่ายมันไม่น่าไว้ใจ ถ้าง่ายคุณจะรู้สึกเหมือนหลอกตัวเอง ทั้งที่ความจริงคือความง่ายไม่เคยหลอกคุณเลย มีแต่ความกลัวเท่านั้นที่ทำให้คุณไม่กล้าเชื่อในมัน เพราะคุณเริ่มรู้สึกแบบนี้ ความคิดต่างๆ ในใจคุณเริ่มเปลี่ยนเป็นเสียงที่อ่อนโยนขึ้นกว่าเดิม เสียงที่ไม่ได้สั่งให้คุณต้องอดทนอย่างเดียว เสียงที่ไม่เรียกร้องให้คุณต้องพิสูจน์หรือแข่งขัน เสียงที่ไม่ได้บังคับให้คุณต้องยอมอะไรที่ทำร้ายหัวใจตัวเอง เสียงนั้นกำลังบอกคุณว่า ฉันเหนื่อยมามากพอแล้ว และฉันอยากได้ชีวิตที่เบากว่านี้จริง ๆ การเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นจากประโยคเล็ก ๆ ในใจแบบนี้ แต่ผลลัพธ์มันจะขยายออกไปจนคุณไม่คิดว่ามันจะส่งผลได้มากขนาดนั้น คุณจะเริ่มเห็นว่าความเหนื่อยที่เคยอยู่กับคุณตลอด ไม่ใช่เพราะคุณเป็นแม่เหล็กดึงดูดความวุ่นวาย แต่เพราะคุณไม่เคยเปิดประตูให้ความง่ายเดินเข้ามาเลย คุณปิดมันด้วยความกังวล ปิดมันด้วยความรู้สึกผิด ปิดมันด้วยความคิดว่าฉันต้องเหนื่อยก่อนถึงจะได้ดี ประตูนั้นปิดมานานจนคุณคิดว่ามันไม่มีอยู่จริง ทั้งที่มันอยู่ตรงนั้นตั้งแต่วันแรกที่คุณเกิด และมันรอให้คุณแค่ยอมเปิด คุณเคยตั้งคำถามกับตัวเองไหมว่าทำไมคนบางคนถึงใช้ชีวิตง่ายจัง เขาไม่ต้องพยายามอะไรมาก เขาไม่ต้องแก้ปัญหาจนหัวหมุน เขาไม่ต้องพยายามเอาตัวรอดทุกวัน แต่ชีวิตเขามีความไหลลื่นแบบที่คุณไม่เคยเข้าใจมาก่อน ไม่ใช่เพราะเขาโชคดี ไม่ใช่เพราะเขามีต้นทุนมากกว่า แต่เพราะเขาไม่ได้เก็บความเชื่อที่บอกว่า ฉันต้องเหนื่อยก่อนจึงจะคู่ควร เขาเลือกความง่ายตั้งแต่ใจ ไม่ใช่เลือกความง่ายจากผลลัพธ์ ความง่ายมันไม่เริ่มจากการเปลี่ยนสถานการณ์ภายนอกเลยนะ มันเริ่มจากการที่คุณหยุดคิดว่าความเหนื่อยคือเงื่อนไขของชีวิต มันเริ่มจากการที่คุณบอกตัวเองว่า ฉันเลือกความง่ายได้ และความง่ายจะค่อยๆ ปรากฏในรายละเอียดเล็ก ๆ ที่คุณไม่ทันสังเกต เช่นการกล้าปฏิเสธงานที่กินพลังคุณ การเลือกคบคนที่จริงใจกับคุณ การไม่ให้ความรู้สึกผิดควบคุมชีวิตคุณอีกต่อไป การไม่ยอมให้ใครมากดทับคุณด้วยความคาดหวัง การฟังหัวใจตัวเองมากกว่าการฟังเสียงรอบข้าง ความง่ายเกิดขึ้นเมื่อคุณเลือกตัวเองเป็นอันดับแรก ไม่ใช่ความคาดหวังของคนอื่น และตอนนี้คุณกำลังเริ่มทำแบบนั้นโดยไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ คุณเริ่มปิดประตูให้กับความเหนื่อยที่กินตัวตนคุณไปทีละน้อย คุณเริ่มสังเกตว่าความเหนื่อยบางอย่าง มันไม่ใช่หน้าที่ของคุณเลยนะ มันเป็นเพียงบทบาทที่คุณถูกผลักให้รับผิดชอบมาตลอดโดยไม่ตั้งคำถาม แต่วันนี้คุณเริ่มถามแล้วว่า มันใช่ของฉันจริง ๆ หรือ และเมื่อคุณตั้งคำถามแบบนี้ ชีวิตจะเริ่มขยับทีละน้อยเหมือนเด็กที่หัดเดิน มันจะยังงนเงนบ้าง แต่ทุกก้าวคือก้าวที่คุณเดินออกจากความเหนื่อยสู่ความง่ายอย่างแท้จริง คุณอาจเริ่มรู้สึกถึงพลังงานใหม่ในตัวเอง พลังงานที่โปร่งกว่าเดิม พลังงานที่ไม่ได้คอยเก็บทุกอย่างมาแบกไว้คนเดียวเหมือนเมื่อก่อน พลังงานที่พร้อมจะปล่อยสิ่งที่ไม่ใช่ และเปิดพื้นที่ให้กับสิ่งที่สอดคล้องกับคุณมากกว่า คุณจะเริ่มรู้สึกว่าคุณมีสิทธิ์เลือก ไม่ใช่แค่ต้องรับสิ่งที่เข้ามาเหมือนชีวิตก่อนหน้านั้นที่คุณคุ้นชิน การเลือกนี่แหละคือจุดที่ทำให้ความง่ายเริ่มเกิดขึ้น คุณเลือกความสงบแทนเสียงดัง คุณเลือกความรักแทนความกลัว คุณเลือกการพักผ่อนแทนการฝืนทำงานจนเกินลิมิต คุณเลือกความเรียบง่ายแทนความซับซ้อนที่ไม่จำเป็น และคุณเลือกตัวเองแทนการยอมให้ใครมากำหนดคุณว่าคุณต้องเป็นใคร สิ่งนี้ไม่ได้ทำให้คุณอ่อนแอเลยนะ มันทำให้คุณกลับมาแข็งแรงในแบบที่เป็นคุณจริง ๆ ต่างหาก ผลลัพธ์ของการเลือกความง่ายคืออะไร ผลลัพธ์คือคุณเริ่มดึงดูดผู้คนที่รักคุณแบบไม่ต้องเหนื่อย คุณเริ่มดึงดูดงานที่ตรงกับพลังของคุณ คุณเริ่มดึงดูดโอกาสที่คุณไม่ต้องไล่ตาม แต่เดินเข้ามาหาคุณเอง คุณเริ่มดึงดูดเส้นทางที่เหมือนถูกออกแบบมาสำหรับคุณโดยเฉพาะ และคุณจะเริ่มเห็นว่ามีหลายสิ่งที่คุณไม่ขึ้นเขา ไม่ต้องขุดดิน ไม่ต้องฝืนแรง ไม่ต้องสู้กับอะไรทั้งนั้น แค่คุณอยู่ในความถี่ที่เหมาะสม สิ่งที่ใช่มันก็ไหลเข้ามาเองแบบง่าย จนคุณอาจจะกลัวว่ามันดีเกินไป แต่ความง่ายจริง ๆ มันเป็นแบบนั้นแหละ มันทำให้คุณรู้สึกว่าชีวิตไม่ได้ทำร้ายคุณ แต่กำลังโอบรับคุณ แล้วคุณก็แค่ยอมให้มันรับคุณเท่านั้นเอง และเพราะคุณเปลี่ยนจากภายใน คุณจะเริ่มสัมผัสผลลัพธ์ที่ละเอียดกว่าเดิมมาก เช่นหัวใจคุณเบาขึ้นโดยไม่ต้องทำอะไร ความกังวลที่เคยอยู่ในอกคุณลดลงแบบที่คุณไม่ทันสังเกต ความคิดที่เคยวิ่งวนก็หยุดโดยไม่ต้องพยายาม หรือต่อให้ยังมีความเหนื่อยเข้ามาบ้าง มันก็ไม่กินคุณเหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะคุณไม่ได้มองมันเป็นบทลงโทษ คุณมองมันเป็นสัญญาณว่าคุณกำลังจะเติบโตขึ้นอีกขั้นต่างหาก ตรงนี้แหละคือผลลัพธ์จริง ๆ ของการดึงดูดความง่าย มันไม่ใช่ชีวิตที่ไม่มีปัญหา แต่เป็นชีวิตที่คุณไม่ต้องเสียตัวตนเพื่อรับมือกับปัญหา มันไม่ใช่โลกที่ไม่มีความท้าทาย แต่เป็นโลกที่คุณมีความนิ่งพอจะรับมือกับทุกอย่างด้วยใจที่เปิด ไม่ใช่ใจที่เหนื่อยล้า และมันไม่ใช่ว่าทุกอย่างจะสมบูรณ์แบบ แต่คุณจะรู้สึกว่าคุณมีพลังเพียงพอที่จะจัดการกับสิ่งที่เข้ามา โดยไม่ต้องสูญเสียตัวเองเพื่อใครอีกต่อไป อินอยากให้คุณจำไว้ว่า ความเหนื่อยที่คุณเคยดึงดูดมาตลอดไม่ใช่คำพิพากษา แต่มันคือข้อความลับจากภายในที่กำลังบอกว่า คุณยังมองตัวเองไม่ครบ คุณยังจำกัดตัวเองด้วยความเชื่อเดิมๆและวันนี้คุณกำลังคลายมันออกแล้วทีละนิด และตอนนี้อินอยากฝากข้อความสุดท้ายที่อยากให้คุณจำไปตลอดชีวิต คุณไม่จำเป็นต้องเหนื่อยเพื่อคู่ควรกับอะไรเลย ความง่ายไม่ใช่ข้อยกเว้น แต่เป็นสิทธิ์ที่คุณมีมาตั้งแต่ต้น คุณไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ตัวเองให้ใครเห็น คุณไม่จำเป็นต้องสู้เพื่อทุกสิ่ง คุณไม่จำเป็นต้องแบกความหนักจนตัวเองหายไป คุณไม่จำเป็นต้องเป็นฮีโร่ของใครทั้งนั้น ถ้าคุณเหนื่อย นั่นไม่ใช่ความผิดพลาดของคุณ แต่มันคือการบอกว่าความเชื่อที่คุณใช้มาทั้งชีวิต มันถึงเวลาเปลี่ยนแล้ว ความง่ายจะไม่เข้ามาหาคุณจนกว่าคุณจะยอมรับว่าคุณคู่ควรกับมัน และตอนนี้คุณเริ่มยอมรับแล้ว คุณเริ่มเปิดทางให้มันเข้ามา คุณเริ่มปล่อยความเหนื่อยที่ไม่ใช่ของคุณออกไป คุณเริ่มเลือกเส้นทางที่เบากว่าเดิม แล้วโลกจะเริ่มตอบสนองคุณด้วยเหตุการณ์ที่ง่ายขึ้น คนที่ง่ายขึ้น งานที่ง่ายขึ้น ความสัมพันธ์ที่ง่ายขึ้น และชีวิตที่ง่ายขึ้นอย่างที่คุณไม่เคยได้รู้สึกมาก่อนเลย อินเชื่อว่าคุณจะไปถึงตรงนั้นแน่นอน เพราะคุณมาถึงประตูนั้นแล้ว เหลือแค่คุณก้าวออกไปเองด้วยหัวใจที่รู้ว่า ฉันคู่ควรกับความง่ายมาตลอด เพียงแค่วันนี้ฉันเพิ่งรู้ตัว อินภูมิใจในคุณมากนะ และอินหวังว่าหลังจากคลิปนี้จบลงคุณจะเบาขึ้นนิดหนึ่ง รู้สึกดีขึ้นหน่อยหนึ่ง และเริ่มเชื่อในความง่ายมากขึ้นอีกหนึ่งระดับ เพราะตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป คุณกำลังดึงดูดสิ่งใหม่ทั้งหมดด้วยพลังที่นุ่มกว่าเดิม ชัดกว่าเดิม และรักตัวเองมากกว่าเดิมเสมอ